มีอะไรขายมั่งไปให้ FC ป้อมดูหน่อย
ผมก็ต้องถามเขาอีกทีหนึ่งผมถามที่ปรึกษาก่อน
คือคนนี้ออกหน้ากล้องแต่ว่าราคาอยู่ข้างหลังใช่ไหม
ใช่ครับราคาอยู่ข้างหลัง
ราคาให้แม่บ้าน
อันนี้ก็ควยแดงนะครับ
กล้วยแดงกล้วยแดง
แดงประดับ <laughs> แดงน่ารักน่ารัก
จักบาทแล้วนี่จักบาท
150
150ครับ
150 อ๋อ
แต่ถ้าลูกค้าเซฟวันเราลดให้ได้ครับ
อันนี้อ่ะพี่อาจส่งออนไลน์ไหม
ครับผม
ส่ง
ส่งครับส่งครับ
ส่งไหมส่งนะส่งนะโอเคดิวได้ดิวได้เผื่อใครชอบ
ครับผม ครับ อันนี้บอลกราบครับผม
บอลกาบอันนี้มีชื่อไหมพี่ มีชื่อไหมเขามีชื่อไหมหรือว่าเป็นลูกไม้
อันนี้
มันเป็นลูกไม้
เป็น
ลูกไม้
บอนกาบ
ลูกไม้บอล
มาครับ
ค่ะทั้ง
กาบโอเค
ครับผม
สองต้นเลยค่ะ
โอเคโอเค
ครับ แล้วก็อันนี้ฟาโลนะครับ
ฟาโล
ฟาโลนี่
ฮัลโหล
ราคา
250
250เลยครับ
โอ้เป็นฟุตนะพี่อาจ
ก็
ค่ะ
250เองเหรอ
ใช่ครับผม
โอ้
สำหรับลูกค้า
สำหรับลูกค้าเซวันเลยนะครับผม
อ่ะสำหรับลูกค้าสำหรับลูกค้านะคะทุกคนอันนี้ต้นใหญ่มากนะคะ
สำหรับลูกค้าในไลฟ์
ครับ
250 บาทนะ
อันนี้
บริการ
บอลกราบ
ลูกไม้
บอลก
เหมือนกันครับ
บริการเหมือนกัน
าบ
ครับผมอันนี้เสน่ห์จันทร์ครับ
อันนี้เสน่ห์จันทร์ค่ะ
เสน่ห์จันทร์
จันทร์ขาว
เสน่ห์จันทร์ขาวพี่อาจขายเท่าไหร่
690
690ครับ
690ทุกคนค่ะเสน่ห์จันทร์ขาว 690
สวยๆเลยนะครับนี่
แต่ถ้าเป็น
อุ้ยมันกระถางใหญ่พี่อาจกระถางใหญ่ด้วย
ใช่ครับ
ของ
เออ
เพจนี้ให้600ถ้วนเลยค่ะ
อุ้ย แล้วเขากัน600ใครจะเอารีบเอาเด้อ
ต้นอวบๆใหญ่ๆเลยนะคะ
นะ โทรหาเบอร์เมื่อกี้เลยที่อาจารย์ปักหมุดไว้ให้เมื่อกี้อ่ะ
ค่ะ
ครับผม
มาบอลสีแล้วก็
อันนี้
ฮาวายเอียนพัน
ฮาวายเอียนพัน
ฮาวายเอียนพันครับ
200
200นะครับนี่มีต้นแล้วนะครับนี่
ต้นน้อย
มีน้องแล้วนะคะมีเบบีแล้ว
มีน้องแล้ว
มีลูก
อันนี้ลูกแถมจะถอดออกก่อน
ถอด <laughs> อยากตลกอีกแล้ว
โอเค ต่อถอนกันตรงนี้แหละ อ่ะอันนี้อะไรพี่
นี้อันนี้เป็นลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้ครับผม
ลูกไม้เนาะ
เป็นลูกไม้แสงพระธาตุผสมม่วงมงคลค่ะ
นี่ สวยนะครับ
แสงพระธาตุผสมกับม่วงมงคล
นะครับก้านเขาจะดำมากเลยครับสวย
ค่ะ
แข็งแรงครับ
สวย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 
ใบแข็ง เท่าไหร่อันนี้
เท่าไหร่นี่
อันนี้ 250
250 ครับ
250 นะ
ขนุน
ตองถนนเท่าไหร่พี่
250เหมือนกันนะคะมีต้นลูกแล้วนะคะ
มีต้นลูกแล้วนะครับนี่ครับมีน้องแล้ว
นี่มีน้องแล้วมีหน่อ
นี่ครับ
นี่นะคะจองถนนพี่อาจขายเท่าไหร่
250ครับ
250ต้นใหญ่แล้วต้นใหญ่แล้วมีลูกแล้วนะคะ
ครับ ต้นใหญ่แล้วครับ
ตั้งแม่แล้วค่ะ
250ตั้งแม่ได้เลยอ่ะ
ครับ
โอเค
แล้วก็มีอันนี้
อันนี้
ดูพี่อาจมาได้ เดี๋ยว
<laughs> โอเค
อันนี้เพาะเองนะครับนี่ลูก
พอเองพอเอง
เป็น
เป็น
พอเอง
ลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้ครับ
แม่สหเดชาพ่อร่อนทองค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวจริงเหรอเฮ้ย
นี่ครับ ครับ
ค่ะ
สวยอ่ะ
อันนี้
พ่อสหัส
พ่อทหารเดชาแม่ร่อนทองครับ
แม่ร่อนทอง โอ
มีลูกน้อยแล้วด้วย
้ พ่อสหัสแม่ร่อนทองโอ้สหัสก็ใบขาวเนาะแล้วก็ร่อนทองก็จะเป็น
ต้อง ครับ
ใช่ค่ะ
แบบ สีชมพู
ใช่
ใช่ครับ
ชมพูแดงๆอ๋อ
เมล็ดเล็กมาก
อันนี้เพาะเองใช่ไหมพี่หัดเพาะเอง
ค่ะ
ใช่ครับ
เพาะเมล็ดเองด้วย
ค่ะต้นนั้น ก็พ่อแม่เดียวกันค่ะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
นี่ครับ
อันนี้เป็นไม้เมล็ดนะคะทุกคนที่เขาเพาะเองแล้วอันนี้บอนนาไหม
ไม้เมล็ดครับ อันนี้บอนนาญี่ปุ่นครับ
บอนนาญี่ปุ่นบอนนาไม่ใช่บอนนาไทยบอนนาญี่ปุ่นอันนี้
บอนนาญี่ปุ่นครับ
เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้150ครับ
150 บาท
ครับ
บอนนาญี่ปุ่น
ด่างสวยนะคะ
โอเค มา
แล้วก็
อันนี้
อันนี้อะไรนะ
โมจิโต้ริเวอ
โมฮิโต้ โมฮิโต้โมฮิโต้
อันนี้ reverse
นี่ reverse ครับ
อันนี้ reverse เนาะ
ครับ
ค่ะ
โมฮิโต้อันนี้
อันนี้โมจิโต้ธรรมดาอันนี้
อันนี้โมฮิโต้
reverse
เป็นโมฮิโต้ reverse เท่าไหร่อะพี่
300ค่ะ
300โมฮิโต้ reverse นะคะก็คือ
ค่ะ สองต้นเนี้ยคือ300เหมือนกันค่ะ
ส่วน อ๋อ300เหมือนกันกระถาง5นิ้ว
ค่ะ
ครับ
โอเคกระถาง5นิ้ว
ค่ะ
อันนี้
อันนี้
ขายเลยเท่าไหร่
ฮะ
อะไรเงี้ยนี่เดี๋ยว
อันนี้ Black Beauty
Black Beauty
Black Beauty
อันนี้ขยายมาเองครับแม่ก็อยู่บ้าน
แม่เขาอยู่บ้านอ๋อ
อันนี้50 บาทครับ
50 บาท Black Beauty Black Beauty
50 บาทสองต้นเลยครับ
ต้นละ 50 ต้นละ 50ราคาดีๆราคาดีๆอันนี้
ต้นละ 50 ครับ
พันอะไรโอเคพันอะไร
พันละลายครับ 250ครับ
ติดป้าย 250เอาไป200เลยค่ะ
250
ไป200 แล้วครับลดเลย
โอเค นะคะลูกไม้
ลูกไม้
นะฮะ
ต้นละ80
ต้นละ80 บาท
ต้นนี้ 80ต้นเล็ก 50
อันนี้ อ๋อครับผม
ต้นนี้
ค่ะ
80ต้นนี้ 50 80กับ50นะคะ
เดี๋ยวนะครับโทษนะครับ ก็จะมีพวกวัสดุปลูกเนี่ยครับ
ต่อเลย วัสดุปลูกเนาะก็คือพี่อาจก็ส่งออนไลน์ด้วยแหละ
ครับ ส่งครับผมรอบที่แล้วผมก็ส่งไปที่เพชรบุรีครับน้ำ
ส่งเนาะ เหรอ
เป็น
B1
B1 ครับส่งไป6 ขวด
โอเค
ตอนนั้นเราออกบูธที่เดอะมอลล์
อ๋อก็ได้ส่งออนไลน์ด้วยเนาะอุ้ยดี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 
ครับได้ส่งออนไลน์แล้วก็ มีลูกค้าอีกชุดหนึ่งจะมาดู
อือฮะ
ไปหมักก้ามปูเนี่ยครับแต่ว่ายังไม่เห็น
นี่พี่อาจทำเองใช่ไหม
ใช่ครับผม
อืม
หมักไว้ที่บ่อที่บ้าน
อือฮะกวาดไป
อันนี้อยู่ประมาณ
กวาดเองหรือเปล่า
กวาดเองครับ
กวาดเอง
ใช่ครับกวาดเองครับ
ไว้แน่นอนเออแน่นอนกวาดเองด้วย
แล้วก็อันนี้หมักที่ อยู่ประมาณ2 หรือ 3 เดือนนี่นะครับ
2-3 เดือนเลยถึงจะเปื่อยขนาดนี้
ใช่ครับผม ครับผมอันนี้ถุงละกิโลครับ
ถุงละ1 กิโลนะคะ
1 กิโล25 บาท
โอเคนะคะก็คือมีจำหน่ายด้วยนะคะ
อันนี้ก็จะแพ็คเอง ครับผม
ติดตามพี่อาจได้ที่เพจอะไรนะคะ
TK บอนสีและไม้มงคลครับ
ตัว T เนาะ T
T ครับ T ตัวใหญ่ K ตัวใหญ่
T ตัวใหญ่ K ตัวใหญ่ TK บอนสี
ครับ TK บอนสีและไม้มงคล
นะคะ search ได้เลยเนาะไปดูตรงนั้นแล้วก็ไปสั่งออเดอร์ตรงนั้นได้ว่าอยากได้วัสดุปลูกหรือว่าต้นไม้ต้นไหนนะคะ
ครับ ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ